จากมาไกล จากพื้นดินภูไทยไกลบ้านมา ดังนกโบยบินลัดฟ้า มาไกลสุดตา เป็นมาดามอังกฤษ รัก วิถีชีวิตบ้านเกิด มาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านบ้าน
สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้เนาะค่ะเนาะเฮากะมาห่อถุงทองเนาะค่ะเนาะนะคะ หมูนี่เนาะค่ะหมูสับนี่เฮา นะคะเหลือจากเฮาห่อ เหลือจากเฮาเฮ็ดปีกไก่ยัดใส่เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็เลยเอามาห่อถุงทองนะคะ อยากบอกได้เลยว่านะคะ เฮานะคะได้ความรู้นะคะเฮ็ดเป็นมาจากการที่เฮาไปทำงานร้านไทยเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้องจากที่เฮาบ่เคยเฮ็ดเลยเฮ็ดอาหารบ่เป็นเลยนะคะนี่แหละคืออาชีพติดมานะคะ นะคะนี่สังเกตเบิ่งนะคะนี่ห่อยามห่อแล้วนะคะ ห่อจังใดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเนาะบ่ให้ ถุงทองเฮาแตกเนาะค่ะเนาะนะคะ นี่เฮาสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่วีเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่เฮากดลงอย่างนี้เพื่อว่าเฮาเข้าช่องฟิตมาแล้วนะคะยามเฮาเอามา ทอดเนาะค่ะเนาะเอามาทอดแล้ว ถุงทองของเฮานี่สิสุกนะคะข้างในสิสุกง่ายเนาะตามมาค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะ แผ่นห่อเพิ่นสิแตกเร็วเด้อค่ะพี่น้องนี่เฮาตัดขนาดนี้เด้อค่ะพี่น้องนะแผ่นห่อสิแห้งเร็วนะคะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นยามเฮาหยิบออกมานะคะเฮาก็สิหยิบออกมาเทื่อหน่อยๆเด้อค่ะเด้อนะคะ หยิบออกมาเทื่อหน่อยๆ เพราะว่าถึกลมแล้วนะคะถึกอากาศแล้วเขาสิแห้งเร็วนะคะพี่น้อง นะ มีแผ่นใหญ่เนาะค่ะพี่น้องนะคะแผ่นใหญ่นะคะ อันนี้ห้องนะคะห้องเพื่อว่าบ่ให้ถุงทองเฮาแตกเนาะค่ะเนาะ ห้องเป็นชั้นลงเนาะค่ะเนาะ คำ พอดีเนาะค่ะพี่น้องนะคะถ้าใหญ่หลายมันสุกยากเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันนี้เฮาเฮ็ดแช่ช่องแข็งไว้นะคะ เอามากินตามเฮาต้องการนะคะ ได้ทุกเวลาตามเฮาต้องการเนาะค่ะพี่น้อง วันใน ใส่ข้างในเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาหมูสับเนาะค่ะเนาะหมูสับ นะคะสูตรของพี่วีใส่หมูสับเนาะค่ะเนาะ ใส่หมูสับแล้วก็ หัวหอมนะคะเนาะซอยหัวหอมใส่เนาะค่ะพี่น้อง ใส่ซอยซอสนะคะเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเนาะค่ะพี่น้องเอาเว้าง่ายๆนะคะเอารสชาติตาม ที่เฮามักเนาะค่ะพี่น้องนะคะใส่ข้างในเขาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันเป็นไส้หมูเนาะค่ะพี่น้อง เฮาห่อเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เฮาก็สิเอาไปแช่ไว้ในช่องแข็งเนาะค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเก็บไว้นะคะนะ อยากกินยามใดเฮาก็ค่อยเอาออกมาทอดกินนะคะพี่น้อง สะดวกสบายค่ะ
จากมาไกล จากพื้นดินภูไทยไกลบ้านมา ดังนกโบยบินลัดฟ้า มาไกลสุดตา เป็นมาดามอังกฤษ รัก วิถีชีวิตบ้านเกิด มาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านๆ